กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวเตียงสิพาพี่พาน้องไปทางบ้านแก้งไข่หรือว่าบ้านคำโนนสูงนั่นแหละพี่น้องเพิ่นตั้งชื่อบ้านใหม่เนาะพี่น้องเนาะ เมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ บ่าวเตียงสิไปหาอ่าแม่ตู้เพ็งหรือว่าแม่ป้าเพ็งนั่นแหละเพิ่นอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าที่เฮือนเราเซ่ๆนะพี่น้องบ่เตียงไปถ่ายคลิปตั้งแต่หลายเดือนนั่นแหละพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ยังบ่มีผู้ใดช่วยเหลือเลาพี่น้องบัดนี้ก็คือ มีแม่อ่าคำบานเนาะกับอันน่ะลูกชายของเพิ่นพี่น้องเอ้ยฝากเงินมาให้บ่เตียงจำนวนห้าแสนกีบเอาไปให้เลาพี่น้องเนาะพอได้เลาอันน่ะ ซื้ออยู่ซื้อกินปีใหม่หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สบายดีปีใหม่นำเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ให้อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนร่ำรวยเบิดสุขุสุคนเนาะห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาแล้วก็ขอให้เจริญในชีวิตประจำวันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงก็บ่เว้าหลายกันห่างพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะว่าเราจะอยู่เฮือนหรือบ่หรือจั่งใดพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องตอนนี้บ่เตียงก็มาฮอดเฮือนเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮือนก็อยู่อยู่พี่แหละพี่น้องมีแต่ดินทรายทางเข้าเฮือนแล้วก็พี่น้องอ๋อ <laughs> ในเฮือนเราก็สิเซนี่แหละพี่น้องเนาะ อ่าเอาไม้ค้ำไว้อยู่ตอนนี้พี่น้องเราก็อยู่ผู้เดียว ผัวเราก็ตายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ลูกก็หายสาบสูญเลยบ่เห็นพี่น้องเอ้ย นี่แหละเราก็ค้ำไว้นี่แหละเฮือนเราก็ พี่น้องเอ้ย อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเซแล้วเฮ็ดได้ซาวกว่าปีแล้วแล้วว่าพี่น้องเอ้ย บ่เตียงมาหาเลาสองเทื่อแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเราก็อยู่คนเดียว อ่าเรือนก็อยู่ใกล้ป่าใกล้เขาพี่น้องอยู่ริมป่านั่นแหละเนาะ อ่าก็เป็นตาย้านอยู่พี่น้องเอ้ยของการที่จะอยู่นอกเนาะ อืมก็จำเป็นเลากับพี่น้องเอ้ย เราก็อยู่คนเดียวเนาะ โอ้เดี๋ยวขึ้นไปหาเลาก่อนพี่น้องเอ้ย สบายดีแม่
สบายดีลูก
<laughs> เฮ็ดหยังอยู่นี่
โอ้ยนั่งอยู่นี่นะว่าจะเคี่ยวหืมากนี่นะเห็นได้
อ มบ่ บ่ได้ไปทางใดบ่มื้อนี้
โอ้ยไม่ไปใจละลูกเอ้ย
เดี๋ยวเด้อขอโทษเด้อขอโทษ อ่ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินนะ
กินกับหยังมื้อนี้
กินกับแจ่วธรรมชาติละลูกเอ้ยไม่เพียง
กับแจ่วอ๋อ ข้าวแลงกินแล้วบ่
ยังตอนแรก
อ่าข้าวแลงได้หยังกินแลงมื้อนี้
บ่มีอย่างแล้วลูกเอ้ยื
อ มอ้าวเราซื้อลาบซี้นมาฝากมื้อนี้
โอ้ย
<laughs>
ขอให้ลูกห่างลูกเมียลูกร่ำลูกรวยให้ลูกประเสริฐเลิศล้ำกว่านี้เด้อลูกเอ้ยให้แม่ได้พึ่งได้อิงชาตินี้ชาติหน้าก็ดีให้ได้เป็นเจ้าเป็นนายตลอดไป
โดย โดย โดยโดย สาธุเนาะ โดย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  อ๋อกินแต่จ้ำแจ่วพริกก็บ่ไหวแล้วนี่เนาะ
โอ้ย
อืม
บ่มีแล้วลูกเอ้ยข้าวน้ำความกินก็ยังบ่มีแม่นะ
อืมจักสิไปหาไสเนาะ
หาบก็บ่ได้คอนก็บ่ได้
โอ
เจ็บหัวแม่นะเดี๋ยวนี้นะ
้ โดยโดยโดยเป็นหยังแม่
มันบ่สำบายบ่เลยใช่ไหมได้ละลูกเอ้ยหาเงินชื่อก็บ่มียังก็บ่มีแม่
อื ม อืมอยู่คนเดียวเนาะ
โดย
อื
อยู่คนเดียว
ม
บ่มีใครแล้ว
แม่ แม่อายุจักปีแล้วแม่
โอ้ยอายุแม่ยัง ห้าสิบเก้าแล้วลูกเอ้ย
โอ
มาหาคนพญาติคือว่าละ
้ อืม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 
แม่บ่หันมาแห้งแต่มือเกิดว่ะ
อื ม โดยโดยโดยเป็นอ่อนๆแอดๆมาโดยตลอดเนาะ
โดย
อืมโดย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  พี่น้องเอ๋ยแล้วก็ อยู่ผู้เดียว อืม บ่ได้ไปอันน่ะหากบหากินหยังบ่มื้อนี้
แม่ไว้ไปมาเนี่ย
อืมแต่เก่าน่ะไปหาหยังแม่
ไว้ไป มาเนี่ย ไปช้อนกุ้งช้อนเนี่ยเนี่ยห่วยเนี่ยลูกเอ้ยตายแล้วกับพระราล่ม
อืม บ่
โอ้ย
โอ
ล่มสมัครคือหิน
้ เอ้า
พอดีช่องเทือล่ม
โอ
อืม้ ที่ตายย้อนความหากินเนี่ยเนาะคุณนี่ก็ดีว่ะ
โดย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  โอ้เนาะพี่น้องเอ้ย
แม่ว่าโอ้ยบ่มาบ่แม่
อืม เราก็บ่ได้ค่อยมาเนาะเพราะว่าเวียกก็หลายช่วงนี้ก็ขึ้นไปทางเหนือพู้นแหละเรื่อยอยู่
โดย โดย
ไปทางเมืองพีนเชปูนพู้นแหละโดยโดยพี่น้องอืมเราก็อยู่คนเดียวนี่แหละบัดน้ำในเจ้าไปใช้ใช่นะแม่
โดย น้ำไงก็ของบ้านแล้วเอ้ย
อืม
หาคอกินหาก็หาน้ำมาเลย หาก็นั่งก็พอดีโลมา
อืม บัดลูกอันลูกชายกันติดต่อบ่ได้ได้ได้บ่เดี๋ยวนี้
มา
อื
ยายแล้วแม่บ่มีลูกแล้ว
ม เป็นหยังคือว่าบ่มีเนาะ
มันบ่มีแล้วเอ้ย ถ้าแม่มีก็จนปานนี้อ่ะ
อื
ให้ลูกขึ้นเอาทำไงอ่ะ
ม อืมมีก็ส่ำบ่มีเนาะ
นั่นล่ะ แม่ก็ทำบ่มีเอ้ยถ้าว่าบ่มีใช่ดีกว่า
อืมอืม โดยเพราะว่าลูกเราก็หายสาบสูญไปแล้วก็บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวพี่น้องเอ้ย เราก็บ่รู้ว่าไปอยู่ไสเนาะตอนนี้อา แล้วก็มีลูกคนเดียวบ่ตะกี้ก็
คนเดียวนั่นแหละ
อา แล้วบัดนี้ก็ผัวก็ตายปะตั้งแต่ได้จักปีเลยผัวตายปะเจ้า
อ๋อผัวตายป้าเมื่อตั้งแต่อายุลูกหกปี
อืม โดยโดย เดี๋ยวนี้ลูกน่ะประมาณจักปีแล้ว
โอ้งั้นมัน สามสิบไม่ใช่เข่าสี่สิบอะ
อืม สามสิบกว่าปีแล้วเนาะผัวเราตายปะก็พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
ก็อยู่ผู้เดียวมาโดยตลอดบ่เจ้าก็ได้
อยู่ผู้เดียวตลอดแล้วลูกเอ้ย
อื ม ไร่นาตะกร้าก็บ่มีเนาะ
บ่มีหยัง
อืม ข้าวน้ำซ้ำปลาเอามาแต่ไสจะกินแม่แต่ละตะกร้า
ข้าวนั่งชามปลากับปลายไหว้คือคุณแม่ก็ขอบ้านขอเมืองไงลูกเอ้ย
อื ม โดยโดยโดย แต่สิซื้อซื้อเอาก็โลเท่าใดอยู่บ้านเพิ่นขายกันโลเท่าใด
แม่ก็ห้ามบอกจักแม่ก็ไปชื่อจักเทื่อ
อืมมีแต่ขอเอาบ่แต่เก่าก็
เออขอกินเนี่ยค่ะแม่บ่มีลูกเอ้ย
โอ้
เฮือนถ้วยเฮือนชามมาแล้วบ่แม่นเฮือนระวังเฮือนหลายลูกเอ้ย
อืม เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นสงสารเนาะ
โอ้ย
อืมโดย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  อืมเพราะว่า
อยู่ไปน้ำบ้านน้ำเมืองพะแล้วแม่ก็
อืม เรือนชานนี่ก็ปลูกแต่หึงแล้วแหละจนเซจนสิล่มนี่เนาะ
เออตั้งแต่ลูกยังน้อยพอแล้วลูก
อืมได้สาวสามสิบปีแล้วพี่น้องเอ้ย อืม แล้วก็อยู่ไปซี้แหละตามลำพังเนาะ
เอออยู่ไป
อืมบ่มีลูกหลานหลานก็บ่ได้มีบ่แถวเรือนใกล้เรือนเคียงก็
บ่มี
อื
ให้ลูกไม่อ่าน
ม เรือนพี่น้องพี่น้องเด้ซะบ่ได้มีบ่แถวบ้านเจ้า พี่น้องป้องปายเจ้าบ่ได้มีบ่
มา
อืม
ข้างหลังของแล้ว
อืม บัดฟืนไฟก็บ่ได้มีของเจ้านี่เนาะ
บ่มีลูกเอ้ย
เออ
บ่มีหยัง
โดยโดยโดยเอายังเยืองใช่ไหมกลางคืน
ไผ่โคมแล้วก็ ตะเกียง
อ๋อเอาไฟโคมกับตะเกียงเนาะ
โดย
อืมๆๆๆ
บ่มีแล้วลูกไอ้แนวอื่น
น้ำนี่ตักน้ำสร้างบ่นี่หรือว่า หรือว่าน้ำน้ำบาดาล
น้ำมัน น้ำมาดาน้ำเพิ่นเจ้าอะไรลูก
อืมไปขอน้ำเพิ่นบ่
ขอลำเพิ่น
กินกินบ่น้ำบาดาลนี่
กินแม่กิน
บ่บ่ได้ต้มบ่ อ๋อต้มคือบ่ต้มเอาแน่เนาะอย่าว่ามัน
แม่ไว้ต้ม
เป็นอันน่ะนิ่วเป็นหยังนะเพิ่นว่า กินน้ำบา
โอ้ยลูก แม่ก็บอกพอจะได้ต้มนี่ล่ะ
อืม โดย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 
คันเหตุลายก็ คือว่าวล่ะหัวแม่นี่
อืม
มันเจ็บก้มลายก็ได้แม่จะว่า
มันเป็นได้ใดเนาะ อาการมันหั้นนะ
มันเข่งเอ็นคอนี่ละนี่
อืมโดยโดยเป็นแต่หึงแล้วบ่หรือว่า
แต่
หากะเป็น
กาบ หึงแล้วตั้งแต่ไปผ่าตัดลูกออกแต่ท้อง
อื ม
แต่ผัวยัง
อ่าตั้งแต่ไปผ่าตัดลูกออกพู้นแล้วก็ โอ้แล้วก็คล้ายๆว่าไปถึกเส้นถึกหยังหั้นแหละเนาะ
ย่านแม่นบ่จักไปลูก
อื มแล้วเป็นเลย
โดย
เออเป็นคนบ่แข็งแรงเลยบัดนี้เนาะ
โดย
อืม เฮ็ดเวียกหนักบ่ได้ได้บ่ยกหนักยกหนาบ่ได้บ่ เดี๋ยวนี้
ได้ก็บ่ปานใดละลูกเอ้ย
อืม
ยกโอ้ยคุมือนี่แห้งบ่ได้ยกนั่งนะ
บัดหามน้ำหามในนี่สิไผเอามาให้เจ้าเนาะ
อาบบืนไปซื่อๆลูกเอ้ย
อื
นางเถื่อก็เอาเครื่องคุ
ม โดยโดยโดย บัดนั้นอันนี้กระตุกน้ำนี่น้ำกินบ่นี่
โดย
อ๋อเอานี่บ่ไปกรอกเอามา
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ย นี่ไปกรอกเอาแล้วก็มาไว้กินเนาะบัดน้ำใช้ก็เอาในหม้องเดียวกันบ่
โดย
อ๋อ
มองเดียวแล้วแม่คือง้อบืนห้วย
อืม ข้างหลังนี่เป็นห้วยบ่นี่
ทางภูลุห้วย
อื ม
ทางนี้แหละทางทงนา
อืมทางพุ่นเนาะห้วยเนาะ
โดย
อืมแต่ว่าน้ำใช้น้ำหยังก็ไปเอาพุ่นก็ได้อยู่ก็ว่าอ่าเราแข็งแรงเนาะ
โดย โดย
โอ้เจ้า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  อ้อ บัดนี้อันนี้ก็อันกระต่ากระบุงนี่ของเจ้าสานเองบ่แม่คือหลายแท้
โอ้ยแม่ชานว่าเป็นละลูกเอ้ย
เออเอามาแต่ไสจะคือหลายแท้นี่เนาะ
อันนั้น ไปแหละโอ้ยให้นะทอนไอ้นี่คอนะทอนจังหน่วยจะได้
อื
ผัดผู้ขุดชงสารพันให้ลูกเอ้ย
ม อืมๆๆๆ โอ้มันนำบ้านนำเมืองเพิ่นเอาให้
พอได้ใช้ โดย
อาโดยโดยห้อยมันย่างอยู่พี่น้องเนาะ
ห่อยำยางกระเทิงขาดพร้อมดอก
หลายอีหลี อืม โดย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 
ยำโยยำย่วงก็มีแต่ของขาดหั่นละเหตุอะไร
อ้าวซั่น โดยโดยโดย
ว่าว่าสิไว้ปลูกผักปลูกเมกินแล้วบ่หันบ่แห้งแล้วเลยยาเลยไว้ปลูกยัง
อืม ขอโทษเด้อสมมุติว่าบัดเจ็บเป็นเอ็นอุ่นนี่ไปเข้าโรงหมออยู่ไสอยู่ในบ้าน
พูดแล้วลูกเอ้ยเมืองใหม่มังนาวพูดแล้ว
อืมโดยโดย รถรางก็บ่ค่อยมีอยู่บ้านนี่เนาะ
โดย
เฮ็ดได้ได้เราไปยืมรถยืมรางเข้าไปบ่หาเพิ่นไปบ่สมมุติ
เออ หาเพิ่นไปแล้วค่ะแม่นั่น
อืม อืม
คือว่าแล้วแม่แต่มอน ประจำบ้านนั่นแหละลูกเอ้ย
โด
รถช่วย
ยโดยโดยโดย
แพทย์ลองคำนวณสูงแล้ว
อืม
คำแม่บ่มี คันไปดึกไปไกลผัดคำบ่มีเงินผัดบ่ได้ลูกเอ้ย
อืมโดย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  จักอันน่ะสมมุติว่าไปเข้าโรงหมอเทื่อหนึ่งนี่เท่าใดเพิ่นใช้อยู่พี่เนาะ
โอ้ มันก็ รุ่นเจ็ดแปดละอันพูนแล้วลูกเอ้ยคันว่าเป็นนักอะไรก็ได้
เจ็ดแปดแสนบ่
เออเจ็ดแปดแสนคันว่าหน่อยนั่นคันว่าลายนั่นรุ่นผ่าตัดละ
อื ม
เจ็ดแปดล้านว่าจักว่ายังหน่อยอยู่ลูกเอ้ย
อืมโดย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  อืมเจ้าเคยไปผ่าตัดเทื่อหนึ่งบ่ผ่าตัดลูกออกบ่
แม่นะ
อ๋อแม่นแม่นแม่น
ไปน้ำผัวอยู่ภาคของเคยผ่าตัดอยู่ภาคของลูกเอ้ย
อืม เท่าไรแพงอยู่บ่อยู่พุ่น
ห้าร้อยบาท
อ๋อก็ถูกอยู่เนาะ
โดย
โดยโดยโดยอยู่ฝั่งไทยพู้นบ่
โดย
อืม
อยู่นี่แหละธาตุพนมมานี่แหละ
อืมเอ้าอันผัวเจ้าเป็นคนอยู่ฝั่งไทยพู้นบ่ซะ
คนลาวเฮานี่แหละ
อ๋อบัดคือได้ไปอยู่พุ่นเนาะ
ยากล่ะ ไปทำการทำงานนะ
อ๋อไปทำงาน โอ้ โดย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 
มาบ่พอสิได้นะลูกเอ้ยไปแล้วจะโชคบ่ดีละ
ไปจักปีอะน่ะ
ไปปีเดียวนั่งไหนแม่ก็มา
อื ม โดยโดยโดย
จะมาไปอันเพิ่นจ้องไปได้ลูกซื่อๆลูกเอ้ย
อืมอืมไปแล้วคลอดลูกแล้วก็ออกมาพี่เนาะ
โดย
โดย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  อ้าวซั้นเดี๋ยวเราน่ะมื้อนี้มีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้เจ้า
โดย
อ่าพอได้ซื้อหืดซื้อยากินหั้นแหละเนาะ
โดย
อ่าแม่อันน่ะมีแม่ อัน คำบานกับลูกชายของเพิ่นชื่ออ้ายวิชัยเด้ออยู่ทางต่างประเทศเพิ่นเพิ่นฝากเงินมาให้แม่ห้าแสนกีบ
โดย โดย โดย
อ้าวฝากให้แม่อวยพรให้เพิ่นแหน่เว้าซะนี่แหละแม่
อาชาธุเด้อพระเจ้าของเงินของคำให้ได้ประเสริฐเลิศล้ำให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวย ให้โชคให้มานข่าวกว่านี่เป็นเจ้าเป็นนายเด้อเลี้ยง ควายดอมเป็นโตข้าวค้ำเลี้ยงควายดำมาเป็นโตข้าวแก้วเลี้ยง คำเลี้ยงคูณเลี้ยงหังเลี้ยงมีเด้อย่าให้ได้ประเสริฐเลิศล้ำคอหายโรคโควิดเด้อ
อืมโดยโดยอ้าวสาธุ โดยโดยเอา
ความอวยพรกับท่านนี่แหละ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเออแม่ไปซักหืดซักยาซะเด้อ
โดย
ถ้ามันเจ็บป่วยก็ไปซื้อหืดซื้อยากินเนาะ
โดยโดยโดย โดย
อ่ากับลาบซี้นหั้นแหละเอาไว้ให้แม่กินมื้อแลง
โดย
โดยโดยโดยเอ้าเราก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ก็
โดยลูกผู้มาชงก็ขอให้ได้ประเสริฐเลิศล้ำขอให้ร่ำให้รวยกว่านี้ลูกเอ้ยหายโรคหายภัยหายพยาโรคาเด้อเจ้าร่ำเจ้ารวย
อ่า อืม สาธุเนาะ เอาจั่งใดก็ให้แม่อยู่ดีมีแรงปีใหม่เด้อให้อ่าห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ
โดย สาธุ
ให้เซาไวๆโดยเราก็สิขอตัวเมือก่อนบัดนี้
สาธุ โดย
โดยโดยฮะโดยโดย
ชมความลูกเราเด้อ
อ่าเอากลับแล้วแม่เด้อโดยอยู่ดีมีแรงเจ้าเจ้าเจ้า
เลยจะดี
โอเคพ่อแม่พี่น้องบ่เตียงก็สิขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะ ก็ได้มอบเงินให้เราเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องจำนวนห้าแสนกีบเนาะพี่น้องเนาะ กับลาบซี้นถุงหนึ่ง <laughs> ปีใหม่พี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็บ่มีหยังหลายมาให้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้แต่ เอาของฝากเล็กๆน้อยๆแหละพี่น้องเอ้ยเนาะพอได้ไปให้ลาวกิน ถือว่าลาบซี้นหรือว่าลาบเนื้อนี่ก็บ้านนอกบ้านนาถือว่าแซ่บสุดแล้วแหละพี่น้องส่วนหลายเพิ่นก็กินแต่แจ่วบักพริกเนาะ <laughs> หรือว่า ของเล็กๆน้อยๆของป่าของดงแกงหน่อหมกหน่อไม้ไปซั่นแหละพี่น้องเพิ่นก็บ่ค่อยได้กินซี้นกินปลาดอกเนาะ อ่าเอาสำหรับมื้อนี้ก็ ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะพี่น้องเนาะอ่าแม่คำบานพี่น้องเอ้ยเนาะ และลูกชายของเพิ่นชื่ออ้ายมีไซเนาะพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศเพิ่นแหละเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียงขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้เงินแสนเนาะทั้งสองท่านเพิ่นพี่น้องเอ้ยได้มอบ เงินมาให้บ่เตียงแล้วก็ฝากมาผ่านทางบ่เตียงให้บ่เตียงเป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ มาให้เพิ่นในมื้อนี้ก็บ่เตียงมาฮอดเมืองไชยบุรีพี่น้องเอ้ยแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ อ่าบ้านแก้งไข่พี่น้องเอ้ย เอาสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่า สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะ